คอมเมนต์ชาวออสซี่สุดเดือด หลังเมลเบิร์นพ่ายบุรีรัมย์คาบ้าน ศูนย์ต่อหนึ่ง ศึก ACL สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ผลการแข่งขันปรากฏว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล้างแค้นสำเร็จบุกเอาชนะเมลเบิร์น ซิตี้ เอฟซี หนึ่งต่อศูนย์ จากผลการแข่งขันในนัดนี้ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ สาม ของตารางชนะ สอง แพ้ สอง มี หก คะแนน คอมเมนต์ชาวออสซี่คนแรกกล่าวว่าดูเหมือนว่าการไล่โค้ชราโดวิโดซิชออกจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่คอมเมนต์ของพวกนักพนันบอลที่เสียเงินนี่ฮามากเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมจากประเทศไทยบุกมาเอาชนะได้คาบ้านทำไมพวกเราถึงมีทีมที่โง่จริงๆ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมโง่ยังไงพวกคุณก็ไม่มีทางเป็นแชมป์รายการนี้ได้หรอก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเป็นสโมสรที่ไร้ประโยชน์ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมไร้ประโยชน์จงล้มบอลต่อไปนะพวกโง่ทำเหมือนกับบาซ่าในเกมเมื่อวานนี้เลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผมไม่อยากไปดูการแข่งขันเลยตอนนี้ผมไม่อยากแม้แต่จะดูการแข่งขันที่บ้านด้วยซ้ำคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมนี้ทำผลงานได้ดีมากเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านาเทนและโจโคลิสดูเหมือนกับนักเตะสมัครเล่น คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคุณจะไม่ได้เงินค่าตั๋วเข้าชมจากพวกเราอีกแล้วคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพวกมาเฟียผู้โง่เขลาพวกคุณพ่ายแพ้ให้กับทีมไร้สาระแบบนี้ได้ยังไง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามันค่อนข้างน่ากลัวทุกครั้งที่พวกคุณไม่ได้ครองบอลบางทีอาจจะโชคดีที่จาโคลิสไม่เสียจุดโทษก่อนจบครึ่งแรก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแม้แต่ชาวนาไทยก็ยังสามารถเอาชนะพวกคุณได้ช่างตลกสิ้นดีเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าผมไม่เห็นเลยว่าทีมนี้จะสามารถแข่งขันได้ในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเป็นทีมที่น่าสังเวชดูแล้วน้ำตาจะไหลพวกเขาได้รับในสิ่งที่สมควรได้รับแล้วมันไม่ใช่การไร้พ่ายอย่างแน่นอนในเมื่อครึ่งหนึ่งของการแข่งขัน ACL ของพวกเราคือผลเสมอไม่สามารถเอาชนะได้แม้แต่ทีมสำรองของประเทศโลกที่สามพวกเรามันช่างน่าอับอาย